โจอี้ อยู่เมืองไทยกี่ปีแล้วเนี่ย
สิบปีแล้วครับพี่
สิบปีเหรอ
ครับผม
อยู่อยู่ประเทศอะไรนะ
กาหน้าครับ
กาหน้า
ครับครับ
กาหน้านี่ ดำหมดทั้งประเทศเลย
ครับดำหมดครับดำครับ
มียุงไหมกาหน้า
มีมีมียุงมีครับ
เหรอ
ครับ
บินหรือเดิน
ก็เดินครับ
จริงอะ
ครับ
ยุงเดินมากัด
ยุงเดินละมากัดครับ
เหรอ
ครับ
<laughs> นี่บ้านมันยุงเดิน
อืมที่กาหน้ามีไก่ไหม
แต่มีแต่พวกเอ่อ นกยุงบ้างนกพิราบอะไรไม่ค่อยมีไข่
ขันไง
ขันเหรอ
อย่างเมืองไทยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกาหน้าขันไง
อันนั้นมันไม่ใช่ครับ
เหรอ
เออบ้านผมก็ลองอย่างนี้ครับมัน
บ้านมึงกินไก่ดิบไก่สุก
ไก่สุกครับ
อะไรมึงโจอี้
เอามึงจะเอายังไงกับกูนี่
อะไรอะไรมึงนั่ง
มึงจะเอายังไง
นั่งคุยกันก่อนนั่งคุยกันไม่มีอะไร
ก็ไม่มีอะไรก็ไม่ต้องมีดิ
เออ
นั่งคุยกันดีๆแล้วเรื่องข้าวอะไรใครมีบินยุงมีมี ยุงพ่อมึงที่จะเดินได้อะ
กูไม่รู้
มึงไม่รู้ก็ไม่ต้องพูดดิเจแม่งดีไหม
เฮ้ย เท่งเถิดเทิงนะนะเฮ้ย
จังจะไม่ใช่พ่อกูนี่
โอ้ขนาดอาศัยบ้านเราอยู่แท้ๆดูที่เนี่ยก็ต
มึงเป็นคนไทยเหรอ
อ้าวกูคนไทยไง
มีบัตรประชาชนไหม
มี
อือเดี๋ยวให้ตมมาจับแม่งหมดเลยเฮีย
มึงด่าใครเฮีย
ด่ามึงนั่นแหละมึงจะเอายังไงเอาดิ อะไร
ก็ที่นั่งคุยกับมึงตรงนี้
แล้วนั่งคุยเลยมึงจะลุกอ่ะก็ลุกก็ลุกดิ
เฮ้ยเฮ้ยเท่งนะเฮ้ย
อะไรของมึงเนี่ยเท่งอะไรเท่งเฮียอะไรของมึงอ่ะ
หม่ำไปไหนวะเนี่ย
จะพูดดีเขาพูดดีนั่งนั่งนั่งพูดแล้วก็ยังโดนยุงบ้างอยู่พ่อบางทีจะอืมก็ไม่ต้องมาเสือก นั่งดีๆพูดพูดผมมารอปาเทพผมไปเคลียร์ของมึงเหรอทำไมต้องมานั่งด่าด่าด่าอย่างเงี้ย
กูไม่ได้ด่ากูถามว่ามึงมียุงไหม
มียุงยุงพ่อมึงที่บินจะเดินนะเคยเห็นไหม
แล้วตกลงมันเดินหรือบินอะ
ก็เรื่องของมึงอ่ะ มึงคิดยังไงก็อย่างนั้นอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งแบบอยู่ดีๆก็ อยากหยุดหายใจไหมไอ้เหี้ย